ครับ กับสวัสดีเสาร์วันที่ห้ากรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง สวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วงมุนิแมสี Uc พระโคซิ่งเรดและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับพี่น้องครับที่ทางทีมงานเฮาสิได้มาเปิดแบงง่วให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ เขาเรื่องกันนะครับพี่น้องครับเพื่อการเสียเวลาผมสิจับร่วมชุดให้เป็นงัวถือที่สุดได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองนะครับ แม่ร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองครับแม่กำลังกินข้าวโพดอยู่นี่ครับ นี่ตัวลูกชายเพื่อนแม่รุ่นท้องทั้งสองคมนะครับชุดนี้ครับ นี่ครับ ไทยเรารอครับพี่น้องบ่มีหมกเม็ดบ่มีตัดต่อบ่มีคอนเทนต์ครับพี่น้องครับ ไทยให้มันได้เป็นธรรมชาติที่สุดครับพี่น้องครับ ว่าการอยู่การกินงัวจังไหนพ่อไปเลี้ยงบ่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมไทยเห็นรอบๆเลยครับพี่น้องครับ ผมนี่จับร่วมชุดให้ครับพี่น้อง เพื่อพี่น้อง อยากได้ไปตั้งฝูงอยากได้ไปนี่ครับบัดนี้กลับมาเมือง เมียลูกเมีย ลูกตัวที่สองแม่ร้อยสามสิบบวกลบสองนะครับ ตัวลูกเพิ่นตัวแดงๆนะครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับ สำหรับแม่นี่ลูกสะดือจุนนะครับพี่น้องครับผมต้องแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบครับ เพื่อ เอาไปส่งแล้วสิบ่ได้มีปัญหาเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับ สี่ตัวนี้เอาไปในราคาสามหมื่นแปดพันครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับงัวตัวบ่พ่อหมื่นครับพี่น้อง นี่ครับท่านใดสนใจ ก็โทรมาศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่ พิกัดของของงัวก็ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ สี่ตัวแม่ลูกผู้คมหนึ่งแม่ลูกเมียคมหนึ่งนะครับพี่น้องครับสามหมื่นแปดพันครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมืองชุดนี้ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่กับรุ่นทองกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ชุดนี้แม่ก็ดี สูงร้อย ยี่สิบห้าบวกครับพี่น้องครับ แต่ว่าใจลูกก็ โอเคครับพี่น้องครับ ว่าไทยอีสานบ้านเฮาไทยกลางอีสานบ้านเฮาใจลูกซ้ำนี่ก็ ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับชุดนี้ก็สี่โตสี่หมื่นนะครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวแรก งัวลูกแรกครับพี่น้องครับ ครับสี่โตสี่หมื่นแม่รุ่นทองทั้งสองแม่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมไล่เพิ่นลูกขึ้นนะครับ ไปลูกไปลูกไป นี่ครับพี่น้องครับ ท้ายเรารอครับพี่น้องครับ ลูกเป็นลูกผสมบามันนะครับแม่ก็เป็นแม่ไทยอีสานบ้านเฮาเนี่ยนะครับพี่น้องครับ ไปลูกไปลูกไป นี่ครับพี่น้องครับสี่โตสี่หมื่นบาท ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้ครับศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่ นี่ครับพี่น้องครับ เมืองชิมให้ครับเมืองให้มักจังซื้อครับพี่น้องครับถ้าบ่มักจะซื้อไปมันสิมีปัญหากันครับพี่น้องครับ ก่อนสิซื้อปรึกษาคนในครอบครัวปรึกษาพ่อแม่พี่น้อง ให้ไอ้ปรึกษาเจ้าของเงิน ก่อนที่โทรมาสั่งซื้อครับพี่น้องครับมันสิบ่ได้มีปัญหากันเวลาไปจัดส่งครับพี่น้องครับ เมืองให้คักเมืองให้มักเพราะว่าชิมเฮาบ่ได้ตัดต่อชิมเฮาบ่ได้มีคอนเทนต์ครับพี่น้องครับ ผมสิพยายาม ถ่ายให้เป็นธรรมชาติที่สุดเพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หรือพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปของผมนี่ สิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับพี่น้องครับผมสิบ่ผูกบ่โยงงัวครับพี่น้องครับ ผมสิปล่อยให้เพิ่นเป็นธรรมชาติของเพิ่นที่สุดเพิ่นอยู่ท่าใดก็ท่าไปท่านั่นแหละครับพี่น้องครับ มองดีเก่าลงให้เมืองมองบ่ดีเก่าลงให้เมืองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับสี่หมื่นบาทครับ แม่สดๆลูกสวยๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมถ่ายด้านหลังให้เมืองครับพี่น้องครับ สียกสีแยกชุดใดได้เหมือนได้ครับพี่น้องครับสียกสีแยกชุดใดได้เหมือน จัดให้ได้เหมือนครับพี่น้องครับบ่ได้คุยกันลงตัวไกลบันไดห้องกับส่งครับพี่น้องครับ นี่ครับ กฎกติกาทางข้อกับว่างไว้เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษเอาความสะใจครับพี่น้องครับ เพราะว่าทั้งข้อเกิดความเสียหายแน่นอนถ้าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันครับพี่น้องครับไปส่งก็ย่อมมีค่ารถค่าน้ำมัน ค่าจิปาถะต่างๆนานาครับถ้าไปส่งแล้วบ่ง่วนี่จังได้ก็ขาดทุนแน่นอนครับพี่น้องครับ ให้เห็นใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับการค้าขายทุกวันนี้เอาความจริงใจใส่กันครับพี่น้องครับ ถ้าบ่มักก็บอกผ่านครับบ่ว่ากันครับพี่น้องครับ อย่าสบูรี่กันครับพี่น้องครับ ผู้มักง่วงามก็มีผู้มักง่วแบบนี้ก็มีผู้ทุนหน่อยครับพี่น้องครับ เลี้ยงก็เลี้ยงตามงบตามทุนเจ้าของ ถ้าเลี้ยง ตามใจเพื่อนฝูง แนะนำหรือว่าตามใจคนข้างบ้านนี่มีแต่ได้เพ่ไปหนาเลยครับอันนี้เว้าตามหลักความเป็นจริงครับเขาต้องเมืองเงินในกระเป๋าเขานำครับพี่น้องครับขอแนะนำดีๆจากทางข้อครับ บ่แม่นว่าเห็น พี่น้องคนข้างเฮียนซื้อมาง่วงงามคมละแสนก็สิไปหากู้หนี้ยืมสินแสนหนึ่งมาซื้อง่วงงามคือเพิ่นครับจังสั่นก็บ่แนะนำเด้อครับพี่น้องครับเอาซ้ำเงินในกระเป๋าเขามีครับพี่น้องครับ เลี้ยงต่อยอดพัฒนาไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ นี่อย่างน้อยเงินสี่หมื่นนี่ก็ได้เมียพันสี่โตครับพี่น้องครับแต่คิดเล่นๆครับพี่น้องครับ ปีหน้านี่ม่านทุกเมียมีงัวแปดโตครับพี่น้องครับจงไรขายลูกมันเอาครับบัดนี้ครับ อันนี้คือว่าคิดเล่นๆเป็นช่อยให้ฟังมึงครับพี่น้องครับแม่นคมผมบอกว่าจงคิดตามครับพี่น้องครับ ถ้าบ่มักก็บอกผ่านบ่ได้ว่ากันครับพี่น้องครับ เพราะว่าการซื้อขายทุกมือนี่ เน้นความจริงใจครับต้องสิอยู่ได้ครับพี่น้องครับเน้นความจริงใจความซื่อสัตย์ นี่ครับเฮาก็ยืนข้างพ่อแม่พี่น้องเคียงข้าง เอฟ ซี มาตลอดครับพี่น้องครับ ที่ขวาเฮา ตัดค่ารถออกแบบว่าบ่มีค่ารถนี่คืออยากให้ งัวไปถึงพ่อแม่พี่น้องเห็นเป็นงัวถือที่สุดนะครับพี่น้องครับ ถ้ามันบ่ไกลเกินกันนี่หลีผมสิบ่ไปคิดค่าน้ำมันเล็กๆน้อยๆนำพ่อแม่พี่น้องเลยครับ ผมสิคิดตัวค่างัวผมไปเลยครับ นี่ครับฝากนี้นะครับมาชุดใดสนใจคมใดก็โทรมาตามเบอร์ที่ผมให้ไว้เด้อครับพี่น้องครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฝากติดตามลูกในบ้านว่าในสวนฝากเข้ามาเมืองคลิปเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานเฮานำนะครับพี่น้องครับขายงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำบ่ได้ขายคอนเทนต์บ่ตัดต่อวิดีโอครับพี่น้องครับอัดสดไลฟ์สดแล้วก็ลงไปให้พ่อแม่น้อง เอฟ ซี หรือพ่อแม่น้องทุกๆท่านที่มารับชมคลิปของผมนี่สิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นไหมครับพี่น้องครับผมบ่อยากผูกโยงไว้เราก็ถ่าย ผมมีถ่ายแบบเป็นธรรมชาติที่สุดครับสโลแกนของผมครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ